สวัสดีครับ เรื่องบ้านๆวันนี้จะพามาชมบ้านทาวน์โฮมรีโนเวทใหม่ ในหมู่บ้านอู่ทองเพลส5 ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ 16 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวคูคต สนามบินดอนเมือง ใกล้บิ๊กซีต้องไม่พลาดหลังนี้เลย ตัวบ้านมีการรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมด ประตูรั้วหน้าบ้านมีการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ด้านในมีการตกแต่งด้วยไม้ระแนงทั้งสองข้าง พร้อมติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อย ภายในบ้านเรามีการเก็บรายละเอียดให้ครบๆเลย ทั้งกระเบื้องฝ้าเพดานโคมไฟและสีทุกจุดเลยนะครับ ห้องน้ำมีการเปลี่ยนทั้งสุขภัณฑ์และกระเบื้องเรามีการปูให้ใหม่นะครับ มีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อย ห้องครัวด้านหลังเรามีการกองเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจาน และมีจุดสำหรับวางเครื่องซักผ้า มีน้ำไฟมารอเอาไว้แล้ว ชั้น 2 ของบ้านจะแบ่งเป็น 2 ห้องนอนและห้องน้ำ 1 ห้องนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้องนอน master bedroom กว้างขวางสุดๆอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้าน และด้านหลังจะเป็นห้องนอนที่ 2 นะครับ สุดท้ายจะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ มีการตกแต่งที่แตกต่างจากห้องน้ำด้านล่าง เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านนะครับ